จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อลูกสาวกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่ตัวเองกำลังสืบอยู่ใน Doubt ล้วงลึกคดีซ่อนจำ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของจางแทงสู่ profiler หรือนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรระดับตำนานของเกาหลีใต้ครับที่ได้รับความไว้วางใจนะครับจากกรมตำรวจ และเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับซึ่งกำลังทำงานในคดีฆาตกรรมหนึ่งครับที่ต่อมานะครับเขาพบว่าลูกสาวของเขานะครับมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ครับทำให้ชีวิตในการทำงานครับและชีวิตครอบครัวของเขานะครับสั่นคลอนไปหมดฮะและเขานะครับต้องการที่จะสืบความจริงของคดีนี้ให้สำเร็จครับเพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่างบอกเลยนะครับว่าน่าดูมากครับใครที่เป็นสายสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะครับคือไม่ควรพลาดเลยครับโดยเรื่องนี้นะครับได้นักแสดงนำอย่างฮันซอกกยูที่รับบทเป็นจางแทซูครับ profiler ระดับตำนานของเกาหลีใต้ครับและเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆครับที่มาทำงานในสายงานนี้ครับจนได้รับความเคารพและความไว้วางใจจากกรมตำรวจนะครับมาโดยตลอดในขณะที่ทำงานด้านนี้นะครับตัวเขาเองก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับซึ่งมีลูกสาวหนึ่งคนครับและแชวอนบินที่รับบทเป็นจางฮาบิน ลูกสาวของจางแทซูครับเธอมีความสามารถพิเศษนะครับในการสังเกตและเข้าใจผู้คนรอบๆครับซึ่งตัวของเธอนะครับก็มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ มารวมลุ้นตามหาความจริงนะครับไปกับจางแทซูได้นะครับใน Doubt ล้วงลึกคดีซ่อนจำที่จะ on air นะครับทาง Netflix วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับมีทั้งหมด สิบ ตอน
ลาโลภดูทุกเรื่อง